ค่ะ
No one can escape my iron fists.
และออมก็ได้เลือกแล้วนะคะ นั่นก็คือบาดัง บาดังค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้บาดังน้อย บาดังใหญ่ บาดังนั่นเอง โอ้โห จะตุยไม่ตุยก็มาไฟกันดูค่ะ ตานี้เรามี support ลาฟาเอลสาวน้อยเสกพลัง
Welcome to Mobile Legends!
ไปจ้า ไปบนนะคะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
น่าจะ เจอเดียลอตนะ
Smash them! All troops deployed!
มาเลย
Don't engage! Don't engage!
วิ่งแบบ สับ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 
Okay, wait for me!
ออมก็จะเอา skill 2เอาไว้ขัง ไม่รู้ขังตัวเองหรือขัง
Wait for me!
ศัตรู รู้สึกว่าแบบจะเสียเปรียบเอื้อ นี่ขัง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เจ็บ
Initiate retreat!
เจ็บใช่ไหมล่ะ
Shattering is the easiest thing.
<laughs> เจ็บใช่ไหม
Wait for me!
นี่ นี่
Initiate retreat!
นี่ นี่ โอ้โหแรง
Okay, first blood. Great play!
อุ้ยเจ็บ หมายถึงเราอะ เจ็บ
Ally has been slain.
เอาอะไรมา flicker เขาเอา flicker มาเหมือนเราเลยอะเขาน่าจะยังไม่ได้ใช้ นี่หมัด
Sorry.
พลังเอื้อ
Back,
เอื้อ
if you dare!
อุ้ย
Ally has been slain. Initiate retreat!
นี่ โดนไปหนึ่งหมัด เอ้ย หลบได้
Strength is simply my style.
เฮ้ย เราจะแย่ง ถามว่า อุ้ย
Ally has been slain.
ขู่ขู่ ขู่ไว้ก่อนทุกคน
Initiate retreat!
ได้ไม่ได้ก็คือไม่รู้ อุ้ย วิ่งเร็วเหลือเกิน
Joy
คุณพระ
being shattered apart.
อู้วิ่งเร็วจริง หยิน
Request backup. Okay.
อุ้ย
Gather up the turtle! Initiate retreat!
โอ้โห
Artist of combat.
ผ่านไปแบบชิวๆ
Initiate retreat!
เดียร์ลอดมา
Okay. Initiate retreat!
นี่ โดนสตัน
Perfect of speed and strength.
Ally slaying the turtle!
อุ๊ย กดผิด คุณพระ กดผิด ใช้อันติไปที่เรียบร้อย
Time is now.
มือลั่น ก็มือพี่ลั่นไปเอง คุณพระ <laughs> เดียลอดมา เราจะขังตัวเอง
An ally has been slain.
เราจะขังตัวเองเสียแล้ว นี่มืนตึบมืนตึบ นี่มืนตึบมืนตึบ เราได้แค่ขู่เขานะทุกคน
Shattering is the easiest thing.
เราน่าจะสู้หนึ่งหนึ่งกับเขาไม่ได้ เขาไปไหนแล้ว
Behold!
เฮ้ย นี่มึนเลยมึนเล
The time is now!
ย มึนเลย เฮ้ย เฮ้ยมึนเลย เฮ้ย เฮ้ย
Keep an eye on the map.
I'm the perfect fusion
อือหื อ
of speed and strength.
ไปไหนแล้ว คุณพระ ไปกลางแล้ว เฮ้ย ล่าง ล่างต้องการความช่วยเหลือเป็นที่ เฮ้ย
Killing. An enemy has been slain.
อุ้ย อุ้ย ตายอนาถ
Enjoy.
ขุดหลุมฝังตัวเอง
You have been slain.
ขุดหลุมฝังตัวเอง
My fists are unstoppable.
โอ้โห เดียร์ลอด กลับบ้าน มาอยู่เลนโดยสวัสดิภาพ ไปแล้ว จะตั้งใจอยู่เลนนะทุกคน เร็วขึ้นระดับหนึ่ง ไปจ้า เพื่อ เฮ้ย มาช่วยฉันที เยอะ เขาเห็นเราแล้ว
I'm an artist of combat.
เขาเห็นเราแล้ว เฮ้ย
An ally has been slain. The enemy has slain the turtle.
อือหือ เอาไม่ได้
An enemy has been slain.
ว้าว ไลล่า ไลล่า นี่ เอา
If you dare.
รอดไป โดยสวัสดิภาพ ได้ไง คุณลอดสายตาผมไปได้ยังไง
Strength is simply my style.
นี่
Ally has been slain.
ว้าว คุณจะลอดสายตาผมไปเหรอ
The time is now!
เห็นนะ หลบเก่งซะด้วยเดียหลอด
Initiate retreat.
เราก็จอแจจอแจกันอยู่สองคน
Shattering is the easiest thing.
Ult is not ready. Request backup.
นี่โดนไปหนึ่ง
Okay. Initiate retreat.
เอาแล้ว
Strength is simply my style.
เราจะ ได้ ปูเป็นของตัวเองหรือเปล่า นี่ ได้ด้วย เขาหายไปไหน ทุกคนเขาหายไปไหน
An enemy has been
I'm an artist of
เขาหายไปไหน
slain. Ally has been slain. Enemy rampage.
เขากลับไปเติมเลือดแน่เลย โอ้โหเนิร์ด
Request backup.
เอื้อ ตอนนี้เรา ตักแตกตักแตก
Enjoy being shattered apart.
เดียหลอดก็ไม่ปล่อยด้วยนะ อือหือ เยอะ เยอะมากๆ ใครก็ได้ช่วยที
Request backup.
เอาแล้ว
Behold my strength!
เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ได้คิวแล้ว
If you dare!
An ally has slain the turtle.
โอ้ย เรา ฟิกเกอร์ อุ้ย เรามีหมัดไฟเหมือนกันนะจะบอกให้ นี่ตายแน่นอนน
Time is now!
You have slain an enemy.
ี่ เย้ เรามีคิวกับเขาแล้วทุกคน เลนกลางต้องเป็นของบาดังเท่านั้น น
Your team destroyed a turret.
ี่
Shattering is the easiest thing.
An enemy has been slain. You destroyed a turret.
เฮ้ย นี
Killing spree.
่
Shut down. Enemy killing spree.
อย่างน้อยก็ได้คิวนะคะ ไปแล้ว ตอนนี้ แต่
Request backup. Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
ว้าวเมดน้อยของเรา
Understood. Initiate retreat.
ว้าว
Enjoy
บาดังมาแล้ว จ้า
being shattered apart.
ไปไหนดี ไปไหนดี เฮ้ย บน เยอะมาก
Behold!
แม่เจ้า อุ๊ย
Ally has been slain. Ally has been slain.
อุ้ย รอดเฉย
Initiate retreat.
อุ้ย
Artist of combat!
บุดวิด
An ally has been slain.
เฮ้ย อันติยังไม่พร้อม
Attack! If you dare, behold!
เฮ้ย โอ้โห ตายเถอะ โอเค
Launch attack! Down.
ใส่แบบไม่ยั้งขนาดนี้ ถ้าจะรอดก็เกินปุยมุ้ยอ่ะ
Shut down.
มาจ้า
Our turret has been destroyed.
ลาฟาเอลของเรา อุ้ย
Our turret is under attack.
เดียร์ลอดแบบ อู้
I'm the perfect fusion
อู้
of speed
อู
and strength.
้ อู้
Killing spree!
เอื้อเอื้อ
You have been slain.
ตาย
Has been slain.
เฮ้ย ไลล่า อุ้ย
Why?
ได้
Mega kill!
โอ้โห ไลล่ายิงแรงมาก ไลล่าเรามาแล้วทุกคน ความหวังของหมู่บ้านของเราก็คือไลล่า อุ้ย เดียร์ลอด เดียร์ลอดเข้าใกล้ไลล่าไม่ได้เลยทีเดียว นี่ เป็นไง เดียร์ลอด เราสู้เดียร์ลอดไม่ได้นะคะ บาดัง
Initiate retreat!
ไปแล้ว ว้าว บนมีประเด็นทุกคน
Strength is simply my style.
Gather at the Lord! Initiate retreat!
เราเคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน
Understood.
เอื้อ
Ult is not ready. Request backup!
เยอะนะเนี่ย
Initiate retreat! Okay.
ไม่ได้การแล้ว เราต้อง
Artist of combat.
เราไม่ได้ เฮ้ย
Behold!
Slain an enemy. An enemy has been slain.
เฮ้ย เอื้อ
Killing spree.
อุ้ยโดนยึดขา บาดังของเรา พอแล้ว จะมีใครมาแย่งหลอดดูดเราไหม
Our turret is under attack.
อุ้ย เกือบตาย
Ally has slain Lord.
เกือบตาย
Your team destroyed a turret. Mega kill.
I'm the perfect fusion of speed and strength.
หลบ อุ้ย
Ult is not ready.
จ้าเอ อุ้ย
An enemy has been slain.
อะไรอะ
Behold my
อุ้ย
You have been slain.
ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
Enemy double kill.
อุ้ย นิดเดียวทุกคน นิดเดียวจริงๆ แต่อย่างน้อยเราก็ได้หลอด โห เกมเนี้ยสูสีกันมาก
Your team destroyed a turret.
22 ต่อ 21 อุ้ย เดียรอด เดียรอดแพ้เมด
Your team destroyed a turret.
โอ้โห โดน
Slain. Initiate retreat.
เต็มเต็ม
Shattering is the easiest thing.
Ult is not ready.
ไปจ้า พ่อหนุ่มผมขาวผู้ ไม่ใส่เสื้อ แต่หมัดเขาหนักนะทุกคน อยากได้เจ้าตัวนี้ เฮ้ย เพื่อนโดน
Ult is not ready.
อยากได้เราก็ต้องได้ ไปจ้า
Shattered apart.
เอาให้เพื่อนก็ได้ ไปแล้วจ้า อุ๊ย เหมือนมีแขกไม่ได้รับเชิญจะมาเข้าร่วมงานกับเรานะ ไปแล้ว ใครไม่ได้รับเชิญ ยกมือขึ้น เดียรอดจ้า อุ้ย
Killing spree!
อุ้ยโอ้โห
Shut down! An enemy has been slain.
เฮ้ย
Enemy killing spree.
อุ้ย ไงล่ะ
Shut down!
โอ้โห สุดยอด
Double kill!
ยกนิ้วให้กับไลล่าของเรา
Ult is not ready.
ไลล่ายิงเอื้อปักปัก
Killing spree.
สุดยอด เมดของเรา สุดยอด ว้าว ตอนเนี้ย สถานการณ์ก็คือ โอ้โห เดียหลอดเข้าใกล้ใครไม่ได้เลยทุกคน สุดยอด แตก โอ้ย ออมได้เงิน ก็ไม่แปลกใจค่ะ วิ่งหนีขนาดนั้น โอ้ยแต่เดียหลอดได้ ทอง ทองแดง พ่ายแพ้ เอื้อ เจ็บ โอ้ย มีเล่นเฮลเคิร์ดด้วยนะ นี่ โอ้โห บาดังซิกแพคเธอ ผมขาว อุ้ย ผมขาวเหมือน โอเดตเลย ก็เกมเมื่อกี้ก็ยก ความดีความชอบให้กับเพื่อนในทีมนะคะ เพราะว่า บาดังนั้นตัวกระจิกลิก <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ ไปจริงๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ก็วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ ตอนเนี้ย 5 ทุ่มแล้ว ก็ยังมีเพื่อนเล่นอยู่นะคะ ไปเลยไปออมก็จะแบบแวบๆไปๆมาๆ ก็มีเพื่อนถามนะคะว่า เล่นอยู่หรือเปล่า จริงๆเล่นอยู่นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมานั่งอัดแบบนี้ค่ะ มีเวลาก็จะเล่น เป็นช่วงๆไปนะคะ ก็ถ้าเจอออมก็ทักทายได้นะ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย